มาครับทุกคนวันนี้เป็นเมนูขนมหวาน สูตรครัวอรุณีนี่ กล้วยปิ้งมะพร้าวอ่อนลำไยเป็นครั้งแรกเดี๋ยวเราลองชิม ราดลงไปได้เลย โอ้ ว้าวเลยอ่ะทุกคน
Wow.
อือหือ นี่ แปลกอ่ะหอมมากหอมมะพร้าวหอมลำไย กล้วยก็ปิ้งกำลังพอดี อืม อือหืออืม พูดอะไรไม่ออกเลยเต็มปาก อือหือไปหลายรอบเพราะว่ามันคือดีมากอร่อยสุดๆอ่ะครัวอรุณีทำถึง